ครับผมในหัวข้อนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของ PCSX นะครับผมเพราะว่ามีน้องๆหลายคนไม่เข้าใจนะครับผมก็เลยทำคลิปข้อมูลเพิ่มเติมมาให้นะครับผมก็จะเป็นต่อยอดจากบทเรียนที่หนึ่งนะครับผมเป็นบทเรียนที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับผมเป็นการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะก็บางคนก็มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์มาก่อนนะครับผมก็สามารถดูแล้วก็เข้าใจได้ทันทีเลยโดยที่ไม่ต้องถามซ้ำอะไรมากนะผมบางคนก็ไม่มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์เลยก็มาดูคลิปนี้ได้นะผมสำหรับคนที่ทำแล้วก็ผ่านไปแล้วก็ข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ทำแล้วก็ยังไม่ผ่านก็มาดูคลิปนี้เพิ่มเติมได้นะครับในคลิปนี้ผมจะสอน rerun ใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับผมทั้งการดาวน์โหลดดาวน์โหลดตัวโปรแกรมดาวน์โหลด BIOS แล้วก็อ่าดาวน์โหลดโปรแกรมพวก WinRAR นะผม เซเว่น zip อะไรเงี้ยถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้ WinRAR ก็ WinRAR เซเว่น zip ก็ เซเว่น zip นะครับผมจะมีให้เลือกสองโปรแกรมนะเริ่มใหม่ทั้งหมดเลยทั้งการดาวน์โหลดการแตกไฟล์นะครับผมแล้วก็การตั้ง Setup Wizard นะครับสำหรับหลายคนที่อยากได้ Setup Wizard ตัวนี้ก็จะสอนทำให้มี Setup Wizard ขึ้นนะครับผมความจริง Setup Wizard ไม่ได้มีอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เซตในส่วนของ Setup Wizard อยู่แล้วนะครับผมเราจะไปเซตใน game Setting นะครับผม Game Property อ่ะเราจะไม่เซตในส่วนของ Wizard เยอะนะฮะแต่ว่าสำหรับใครที่อยากให้เหมือนกับคลิปเลยเดี๋ยวผมก็จะสอนการ Setup Wizard ให้นะครับผมโอเคไปดูกันเลย มาครับผมเริ่มต้นจากการดาวน์โหลดโปรแกรม PCSX ก่อนนะครับผมให้เพื่อนๆมาที่ description ด้านล่างของคลิปวิดีโอนะครับผมจะมีลิงก์มีลิงก์ของโปรแกรม PCSX อยู่นะครับผมให้เลื่อนมาที่ด้านล่างได้เลยนะผมแล้วก็เข้าที่ลิงก์ดาวน์โหลดโปรแกรม PCSX นะครับผม นี่ครับผมลิงก์จะอยู่ด้านใต้คลิปนะครับผม คลิกเข้ามาได้เลย โอเคครับผมหลังจากคลิกเข้ามาแล้วให้ดูตรงในส่วนนี้นะครับผมในปุ่มสีเหลืองๆนี้นะครับผมปุ่มสีเหลืองๆนี้นะครับผม Latest เก้าสิบ ให้คลิกเข้าไปนะครับผมก็จะมีคำว่าดาวน์โหลดขึ้นมาให้เราคลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมของ Windows นะฮะ ก็ให้รอสักครู่นะครับผม Latest เก้าสิบ ปุ่มสีเหลืองนะครับผมคลิกที่ดาวน์โหลดนะครับผม หลังจากขึ้นมาแล้วให้เราทำการเลือกสถานที่ที่จะเซฟเก็บไว้นะครับผม Start Download อ่าในที่นี้ของผมมันแจ้งเตือนมาว่าเคยดาวน์โหลดไปแล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไรคลิก yes ไปได้เลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการดาวน์โหลด BIOS นะครับผม BIOS ของเกมนะฮะก็ให้คลิกเข้ามาที่ลิงก์ดาวน์โหลด BIOS ได้เลยลิงก์ BIOS ผมจะทิ้งไว้สองลิงก์นะครับผมก็ที่ว่าในกรณีลิงก์ที่หนึ่งเสียให้มาดาวน์โหลดในลิงก์ที่สองได้นะครับผมก็ให้เลื่อนมาตรงกลางเว็บไซต์หาคำว่าดาวน์โหลด PS2 BIOS นะครับผม คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยตัวนี้จะเป็นรวมไฟล์ทั้งหมดอยู่แล้วนะผมเป็น all version นะครับผมอ๋อถ้าขึ้นแจ้งเตือนอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่ามันแจ้งเตือนว่าผมเคยดาวน์โหลดไฟล์นี้ไปแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆทำการคลิกดาวน์โหลดไฟล์ BIOS นี้ไปได้เลยนะผมเป็น all version นะครับผม โอเคจากนั้นก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผม ตอนนี้เราจะมีทั้งหมดอยู่ สอง ไฟล์แล้วนะครับผมเป็นไฟล์ตัวโปรแกรม PCSX หนึ่ง ไฟล์ แล้วก็เป็นไฟล์ BIOS อีก หนึ่ง ไฟล์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่าทำไมดาวน์โหลดมาไม่เป็นเหมือนของผมนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมบีบอัดนะครับผมเป็นโปรแกรม WinRAR นะครับผมก็เป็นโปรแกรมสมัยอ่าคนอายุ สามสิบ บวกขึ้นนะผมสมัยอ่ายุคบุกเบิกนั่นน่ะก็ตั้งแต่การดาวน์โหลดไอ้เว็บบอร์ดอะไรแรกๆนะผมจะใช้โปรแกรม WinRAR เป็นหลักนะครับผมความจริงผมมีโปรแกรม เซเว่น Zip แนบไว้ในใต้ช่อง description อยู่แล้วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวผมจะสอนการดาวน์โหลดโปรแกรม WinRAR ให้นะฮะเราจะได้เหมือนๆกันเนาะครับผมการดาวน์โหลดโปรแกรม WinRAR นะครับผมให้มาที่ข้างใต้ description ได้เลยนะครับผมในส่วนนี้จะเป็นอ่าเว็บไซต์ของโปรแกรม นินายนะครับผมเว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บสำหรับอ่าพวกที่ลง Windows ใหม่นะครับผมก็จะมาดาวน์โหลดโปรแกรมจากเว็บไซต์นี้เป็นหลักนะครับผมในเว็บไซต์นินายให้หาคำว่าอ่า compression นะครับผม compression จะมีโปรแกรม WinRAR ให้ดาวน์โหลดนะครับผมเนี่ยนะครับผมจะเป็นโปรแกรม WinRAR นะผมอยู่ใน compression นะผมเดี๋ยวผมขอย่อจอหน่อยเนาะหลายคนอาจจะไม่เห็นเดี๋ยวปิดโปรแกรมนี้ทิ้งไปก่อนนะผมเดี๋ยวย่อจอให้เห็นนะผมมันจะมีสองโปรแกรมนะผม WinRAR กับ เซเว่น Zip เนาะในที่นี้ผมจะสอนเป็นของ WinRAR นะผมคลิกเช็คถูกที่ช่อง WinRAR นะผมแล้วก็มาที่ด้านล่างนะผมคลิกที่ get your นินายนะผมคลิกที่ get your นินายนะครับผมหลังจากคลิกไปแล้วให้รอสักครู่นะผมอันนี้คือผมโหลดมาแล้วเนาะมันจะขึ้นแจ้งเตือนว่าผมผมเคยดาวน์โหลดมาแล้วรอสักครู่ก็จะมีอ่าเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดนะผมแล้วก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะผมในการดาวน์โหลดไฟล์ WinRAR นะผมก็ตอนนี้เราจะได้โปรแกรมมาทั้งหมด สาม ตัวนะผมก็จะมีโปรแกรม WinRAR เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมเป็นตัวสีฟ้าๆนี่นะครับผมก็ในการจะแตกไฟล์พวกไฟล์บีบอัดต่างๆ พวกอ่า .rar .zip นะผมจะใช้โปรแกรม WinRAR นะเป็นหลักนะครับผมในการแตกไฟล์เนาะให้เราทำการติดตั้งโปรแกรม WinRAR ไปได้เลยนะครับผมคลิกติดตั้งแล้วก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับผมหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้โปรแกรม WinRAR มานะผมก็จะเป็นเหมือนกันเลยเป็นรูปชั้นหนังสือสามสีอย่างนี้นะครับผมก็วิธีแตกไฟล์ให้คลิกเข้ามาที่ไฟล์นะครับผมจากนั้นคลิกที่ extract to นะครับผมก็เลือกสถานที่แตกไฟล์ไปได้เลยนะครับผมก็สามารถเลือกสถานที่แตกไฟล์ไปได้เลยนะผมก็คลิกโอเคไปได้เลยนะผมต่อไปก็เป็นไฟล์ที่สองนะผมไฟล์ BIOS นะผมคลิก extract to เหมือนกันนะครับผมคลิกเข้ามาที่ไฟล์ BIOS นะครับผมคลิก extract to แล้วก็กดโอเคไปได้เลยนะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะผมเราจะได้ไฟล์มาทั้งหมดสองโฟลเดอร์นะครับก็จะมีตัวโปรแกรมหนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็ตัว BIOS อีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับผมหลังจากนั้นให้ทำการคลิกขวาเปลี่ยนชื่อมันได้เลยนะครับผม rename นะครับผมเป็นชื่อโปรแกรมนะครับผมก็เป็นชื่อโปรแกรม PCSX หนึ่ง แล้วก็เป็นชื่อของ BIOS อีกหนึ่งนะครับผมชื่อโปรแกรมมันยาวไปเนาะผมเปลี่ยนเป็น PCSX ทู นะครับผมเป็นตัวโปรแกรมเนาะแล้วก็โฟลเดอร์ที่สองผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับผมเป็น BIOS นะครับผมพิมพ์ไปเลย BIOS จะได้สองโฟลเดอร์นะครับผม หลังจากนั้นให้ลากโฟลเดอร์ BIOS เข้าไปในอ่าโฟลเดอร์ของโปรแกรม PCSX นะผมจะได้จำง่ายว่าเอ่อในโฟลเดอร์ตัวโปรแกรมเนี้ยมี BIOS อยู่ข้างในนะผมจะได้ไม่ต้องแยกกันสับสนหลายโฟลเดอร์นะครับผม โอเค ต่อไปจะเป็นการทำ Setup Wizard นะครับผมจะเป็นอ่าเทคนิคของ PS1 นะครับผม Setup Wizard ซึ่งใน PS2 ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม ซึ่งผมลืมสอนไปในส่วนของ PS2 นะผมวันนี้ก็จะมาสอนย้ำอีกทีนึงนะครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตว่าในโปรแกรมของ PCSX2 เนี่ยจะมีโฟลเดอร์อยู่น้อยนะครับผม เราจะทำการให้มันสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาให้เรานะครับผม แล้วก็จะทำการเซตให้มันมี Setup Wizard ขึ้นมานะครับผม ก็ให้เพื่อนๆทำการสร้างตัว Notepad ขึ้นมานะครับผม สร้าง text file ขึ้นมานะฮะ หลังจากสร้างเสร็จแล้วให้ทำการ rename เปลี่ยนชื่อมันนะครับผมให้เป็น portable นะครับผม ให้ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์ Notepad ของเราให้เป็น portable นะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม portable นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นให้มาคลิกที่ตัวโปรแกรมได้เลยนะครับผม ให้เพื่อนๆสังเกตที่โฟลเดอร์ก่อนนะครับผมก่อนที่จะคลิกที่ตัวโปรแกรมเนาะดูโฟลเดอร์นะครับดูด้านด้านซ้ายมือที่โฟลเดอร์นะครับผมคลิกเสร็จปุ๊บอ่าด้านซ้ายมือนี้นะครับผมเนี่ยโฟลเดอร์จะสร้างให้ขึ้นมาเพียบเลยนะครับผมโฟลเดอร์จะสร้างขึ้นมาเพียบให้เลยนะครับผมเราไม่ต้องสร้างเองนะครับผมใช้วิธีการ portable นะครับผมแล้วก็จะเป็นการเรียกตัว Setup Wizard ขึ้นมานะครับผมตัวนี้ผมลืมสอนไปนะผมแต่ว่าผมไปสอนในของส่วนของ PS1 แทนนะครับผมเดี๋ยวผมจะมา rerun เพิ่มเติมให้ในส่วนนี้นะครับผมสำหรับคนที่ติดตั้งไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโฟลเดอร์พวกนี้นะครับผมเราสามารถสร้างขึ้นมาเองทีหลังได้นะครับผมส่วนใหญ่โฟลเดอร์พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้งานหรอกครับผมเราสามารถสร้างเองได้นะครับผมสำหรับคนที่ทำเป็นอยู่แล้วอ่ะก็ข้ามในส่วนนี้ไปเลยนะครับผมไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากนะฮะแค่มีโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาเยอะๆเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับคนที่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องลบลงใหม่นะครับผมเพราะว่าส่วนนี้มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรเนาะมันแค่มีโฟลเดอร์เพิ่มเยอะขึ้นแล้วก็มีอ่า Setup Wizard นะครับผมสำหรับคนที่ติดตั้งไปแล้วเล่นได้แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมอย่าไปลบลงใหม่นะครับผมก็เล่นต่อไปได้เลยนะครับผมนี่สำหรับเริ่มต้นสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับผมที่อยากได้ Setup Wizard กับโฟลเดอร์เยอะๆนะครับผมมาต่อไปในส่วนของ Setup Wizard นะครับผมก็ Setup แรกก็ไม่ต้องเซตอะไรนะผมเป็นแค่ภาษาธีมแล้วก็ Auto Update นะผมกด Next ไปได้เลย ในส่วนของโฟลเดอร์ที่สองนะผมจะเป็นการเรียกที่อยู่ของไฟล์ BIOS นะผมที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ผมที่เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ลากใส่เข้ามาในตัวโปรแกรมนะผมให้เราทำการ browse หาตัวโฟลเดอร์นี้นะครับผมก็หาโฟลเดอร์ BIOS ของเรานะครับผมแล้วก็กด select ได้เลยนะครับผมแล้วก็ refresh list ซะหน่อยนะครับผมก็จะมี BIOS ที่เราโหลดมาขึ้นมาอยู่ตรงช่องนี้นะครับผมในส่วนนี้จะเป็นไฟล์ในโฟลเดอร์ของ BIOS นะครับผมหลังจากนั้นคลิก next แล้วก็กด yes ต่อไปได้เลยนะครับผม ในส่วนนี้จะเป็นของเกม Directory นะครับผมเป็นตัวที่โปรแกรมจะสแกนหาเกมนะครับผมเกม Directory ก็คือไฟล์ ROM ของเรานั่นเองนะครับผมที่เราโหลดมาจากเน็ตอะพวกไฟล์เกมอะไรต่างๆนะผมโฟลเดอร์เก็บที่อยู่ของไฟล์เกมนะครับผมในส่วนนี้เพื่อนๆจะข้ามไปเลยก็ได้นะครับผมเราสามารถไปตั้งทีหลังได้นะครับผมหรือไม่ก็ตั้งในนี้ไปเลยเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการตั้งให้นะครับผมวิธีการตั้งค่าก็คือคลิกเข้าไปที่ add นะครับผม add แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราอ่าเก็บตัวไฟล์เกมครับผมเราเก็บไฟล์เกมไว้ที่ไหนก็เลือกที่นั่นเลยนะครับผมในส่วนนี้ผมก็จะมีของผมอยู่แล้วนะผมที่เก็บไฟล์เกมเนาะเก็บ ROM ที่เราโหลดมาจากเน็ตนะครับผมจากนั้นคลิก select folder แล้วก็กด yes ไปได้เลยนะครับผมในส่วนนี้อ่าตัวโปรแกรมจะเป็นการสแกนหาไฟล์เกมทุกครั้งที่เราเปิดโปรแกรมเข้ามานะครับผมมันจะสแกนหาในโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะครับผมถ้ามีเกมใหม่ๆเข้ามามันก็จะสแกนขึ้นมาที่หน้าอ่าโปรแกรมให้นะครับผมหลังจากเลือกที่อยู่ของ ROM แล้วกด next ไปได้เลยนะครับผมในส่วนนี้จะเป็นการตั้งค่า Joy Controller นะผมพวกจอยพวกคีย์บอร์ดพวกปุ่มบังคับนะผมเราจะยังไม่เซตนะตอนนี้นะผมก็คลิก next ไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นก็จบแล้วครับผม Set up complete นะครับผมหมดแล้วในส่วนของ Set up Wizard นะผมไม่ได้มีอะไรเลยนะผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้ผมก็จัดให้นะแต่ผมบอกตรงๆว่ามันไม่ได้มีอะไรเลยนอกจากสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา แล้วก็มี Set up Wizard ให้เล็กน้อยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงก็ข้ามไปบทเรียนที่ สอง ได้เลยนะครับผมต่อไปก็เป็นบทเรียนที่ สอง ในการตั้งค่าอ่า setup ต่างๆนะผมเราจะไปตั้งค่าอย่างละเอียดในบทเรียนที่สองนะครับผมก็ไปดูบทเรียนที่ สอง ได้เลยนะครับ